การทำนี่นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราปวดที่เอวและร้าวลงขาใช่ไหมคะ แล้วเราจะทำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าก่อนที่เราจะลุกออกจากเตียง และเย็นก่อนที่เราจะนอน ก็คือเราคลายกล้ามเนื้อเราแล้วก็จัดกระดูกให้เป็นปกติ แล้วถ้าเราทำแบบนั้นแล้ว จะเหลืออาการเจ็บปวดของหมอนรองกระดูกนี้ประมาณ 0.05 ค่ะ นอกนั้นก็จะไม่มี เราจะทำงานหนัก เราจะเดินทางไกล เราจะขับรถอะไรได้ทุกอย่างเหมือนปกตินะคะ ดังนั้นคืออันนี้เอาไว้ดูแลตัวเองนะคะ เริ่มจากนอนหงายค่ะ นอนหงายไขว้ขานะคะ ขาเนี่ยขาที่ไขว้เนี่ยหักเลยหัวเข่าขึ้นมานิดนึง แล้วใช้มืออีกด้านนะคะ จับเข่าตัวเองนะคะ จับบิดเข่าตัวเองให้ถึงพื้น ให้ถึงเตียงให้ได้ แล้วคราวนี้หัวไหล่ เปิดก่อน หมุนแล้วก็เปิดนะคะ แล้วก็เกร็งนิ้วมือให้เกร็งให้ตึงที่สุด เกร็งนิ้วมือให้ตึงที่สุด อันนี้คือหนูจะช่วยให้ตึงจะเจ็บมาก เจ็บมากเหมือนเนื้อจะฉีก แต่ไม่เป็นไรค่ะอาสลับอีกข้างค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็หาย ปวดแรง นอนหงายค่ะ นอนหงาย ปวดแรง โอเค ใช้มือข้างนั้นจับเข่าค่ะ โน้มเข่าลงไป โน้มเข่าลงไป หมุนหัวไหล่ เกร็งนิ้วมือ เกร็งสุด ตึงที่สุด ตึงหัวไหล่ ตรงนี้จะตึงมาก นิ้วมือตึง โอเค ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้สลับข้างละ3 ครั้ง โอเคค่ะ ครั้งแรกได้แล้ว ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง อ้าว โอ้เดี๋ยวอาจารย์ ขา อ้าวไปหมุนเปิดขา เปิด นิ้วมือ เกร็ง เกร็งตึงเหยียดแขนตึง
ครับดู
ตึงตึงนิ้วมือตึง
บนจอได้นะครับ ขอขยับให้คนข้างหลังได้เห็นด้วยนะครับ
โอเค
ตรงกลางนะครับ
เดี๋ยวจะแชร์ในกลุ่มให้อาจารย์
เดี๋ยวเราจะแชร์ในกลุ่มครับ
อีกด้านค่ะ ครั้งที่สอง
อาจารย์พูดไปด้วยนะฮะเดี๋ยวจะแชร์ในกลุ่ม
นิ้วมือค่ะนิ้วมือ
ช่วยจ่อไม้หน่อยครับจ่อไม้หน่อยอาจารย์
ตรงนี้ตึงนี่หันมาทางนิ้วมือ
อาจารย์จ่อไม้ให้หน่อยครับ
โอเคไหมคะ ยังโอเค สมมุติว่าถึง3 ครั้งแล้วนะคะ
อาจารย์กุ้งมันน่าจะถึงตั้งนานแล้ว
อาจารย์กุ้งเป็นไงบ้างคะเบาไหม
จริงๆจะเบาเบาขึ้นแหละครับ
จะเบามากเลย ปกติแล้วคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเขาจะดีดตัวขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้ เขาจะต้องขึ้นตะแคงเหมือนกับปลานะคะ เขาจะดีดตัวขึ้นทางตรงไม่ได้ ถ้าหมอนรองกระดูกดีจะสปริงตัวขึ้นมาได้ทันที ดังนั้นแสดงว่าอาการดีขึ้นขอบคุณพระเจ้าค่ะ